สเตซี่และเซบบี้ได้ให้กำเนิดเด็กสาวผู้หนึ่ง หน้าตาน่ารัก ดวงตากลมโต ผิวสีขาวนวลดังปุยหิมะ ทั้งคู่ดีใจที่ได้ลูกเป็นลูกสาว แต่ที่น่าประหลาดก็คือ ผมของเด็กหญิงคนนั้น ซึ่งต่างจากกับเซบบี้และสเตซี่มาก เรื่องราวของเด็กน้อยคนนี้จะเป็นอย่างไร โปรดติดตาม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ The Sims Free Play ค่ะ part นี้เนี่ย อาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะคะ ที่ทำอ่าภาคบาร์บี้นะคะ เพราะว่าเราทำกันมาเป็นสิบสิบ part แล้วอะมันก็เยอะพอสมควรแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยพลอยกำลังจะขึ้นซีรีส์เรื่องใหม่นั่นเองค่ะ แต่ว่ายังไม่บอกนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรไว้ให้ทุกคนนะคะ คอยลุ้นเอง ตอนนี้นะคะสเตซี่แล้วก็เซบบี้นะคะให้กำเนิดก็คือคลอดนั่นเองนะคะ คลอดลูกสาว คนนี้คือใครกันเนี่ย ลูกสาวของเซบบี้แล้วก็สเตซี่นะคะ จริงๆเนี่ยต้องขอโทษด้วยคือ part ที่แล้วอะคลิป คลิปมันมีปัญหานะคะ ตอนที่พลอยให้เซบบี้แล้วก็สเตซี่เนี่ยรักกันนะคะ แล้วก็ให้น้องเขาโต มันมีปัญหานะคะ ก็คือคลิปเนี่ยเล่นตามปกตินะ แต่ว่าเสียงมันหายนะคะพลอยก็เลยลบคลิปไปเนาะก็ต้องขอโทษทุก ทุกขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ อืม เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยทำ part ใหม่ที่ว่ามันไม่ติดขัดแล้วนะ ก็คือมีเสียงหมดแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตอนนี้นะคะสเตซี่กำลังเล่นกับลูกอยู่ แต่ที่น่าประหลาดใจนะคะ ก็คือน้องเนี่ย ผมสีน้ำตาล ซึ่งเซบี้แล้วก็สเตซี่นะคะ ผมสีทองนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้บาร์บี้นะคะ แล้วก็เคนเนี่ย เชลซีด้วย อุ้ย เห็น เห็นชื่อแล้วใช่ไหม ชื่อเด็ก อุ้ย อี คุณทำอะไรน่าเกลียดนะคะ เหม็นมากๆ เคนโตแล้วฉี่ราดอีกเหรอ แต่บาร์บี้ก็จะฉี่ราดแน่ๆสักพัก โอเคค่ะ โอ้ย เกลียดท่าเดินบาร์บี้มากเลย เอิ่ม แม่คะ หนูอยากจะเห็นหน้าตาลูกของพี่สเตซี่จริงๆเลยค่ะ คงจะหน้าตาน่ารักน่าดู แล้วแม่รู้ไหมคะ ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวเรารอดูพร้อมกันเนาะ ค่ะแม่ หนูอยากให้น้องเป็นผู้หญิงจังเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแสดงความยินดีกันนะคะ อ่ะ เคนขึ้นมาละ แล้วเซบี้ไปไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ ให้คุยนะคะ ให้กอดดีกว่า กอดเซบี้นะ สเตซี่ไม่ถึงหรอก อ้าว เอาเซบี้ไปกอดใครวะ อ๋อ ไปกอดบาร์บี้นะคะ เอ้า หรือยังไงเนี่ย อ๋อ กอดเชลซีถูกแล้วค่ะ พี่เซบี้คะ ขอบคุณนะคะที่ดูแลพี่สเตซี่เป็นอย่างดี หนูรักพี่เซบี้มากๆค่ะ ฝากดูแลพี่สาวหนูด้วยนะคะ แล้วก็หลานหนูละค่ะ น้องหนู ฝากดูแลให้น้องเขาโตเป็นเด็กดีนะคะ จ้ะ พี่สัญญานะ พี่จะดูแลเป็นอย่างดีเลย ไม่ต้องห่วงนะ เชลซี ขอบคุณนะคะพี่เซบี้ โอเค ตอนนี้สเตซี่เห่อลูกอยู่นะคะ ให้มาคุยกับเคนดีกว่า โอเค อันนี้ก็คือบ้านหลังใหม่ของเซบี้แล้วก็สเตซี่นะคะ เอ่อ คุณพ่อครับ พ่อ คุณพ่อครับ ผมขอบคุณนะครับที่ไว้ใจผมให้ผมดูแลเธอ ผมสัญญานะครับ จะไม่ทำให้เธอเสียใจเลย ดีแล้วแหละ แต่หลานฉันน่ะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรอ เอ่อ เป็นผู้หญิงฮะ อืม แล้วเธอชื่อว่าอะไร อืม ไม่รู้เหมือนกันฮะ <laughs> คือพลอยยังไม่อยากบอกนะ ว่าน้องเขาชื่ออะไร แต่เมื่อกี้เนี่ย คงเห็นชื่อไปแล้วตอนที่พลอยเรียกคนมา เพราะว่ามันมีชื่อนะคะ เราจะเปิดเผยตัวตนเลยดีไหมเนี่ย ยังดีกว่า เดี๋ยวเราไปรีวิวบ้านกันดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ชั้นแรกเนี่ย ก็จะมีหลายห้องมากๆเลยนะคะ เป็นห้องอ่านหนังสือดูทีวีนะคะ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องนอน ห้องน้ำ แล้วก็ห้องนอนนะคะ แล้วก็ห้องครัว ห้องทานข้าวนะคะ แล้วก็ทางเดินเข้าบ้าน แล้วก็ห้องคอมมั้ง ห้องคอมนะคะ แล้วก็ห้องน้ำอีก มีชั้นล่างนะคะ มีห้องนอนทั้งหมดสี่ห้อง เอ้ย สองห้องดิ แล้วก็ชั้นล่างนะคะ จะไว้ออกกำลังกายเนาะ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าพลอยยังไม่ได้เอาของมาลงนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยพลอยไม่ได้สร้างเองนะคะ ซื้อมาเนาะ เพราะว่าคิดไม่ออก ขึ้นมาบนชั้นสองนะคะ ก็จะเจอห้องนอนอีกห้องนึงค่ะ แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็เหมือนที่นั่งชมวิวนะคะ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ห้องนอนอีกแล้ว แล้วก็ห้องอ่านหนังสือ ห้องตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ โอเคค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยมีห้องนอนทั้งหมดสี่ห้องนะคะ แล้วก็พลอยว่ามันกระทัดรัดดีนะ มันน่ารักดีนะพลอยว่า อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวพลอยบอกชื่อน้องเลยละกันนะคะ ซีรีส์ที่พลอยกำลังจะเริ่มใหม่เนี่ย แต่ว่าพลอยยังไม่ยังยังไม่ยัง ยังไม่บอกซีรีส์นะว่าพลอยจะทำเป็นแบบไหน แต่จะเฉลยเด็กคนนี้ก่อน ก็คือพลอยเองค่ะ ก็มีน้องนะคะ request เข้ามานะว่าอยากให้สร้างตัวพลอย <laughs> อยากให้สร้างเป็นตัวเองนะคะ พลอยก็เลยสร้างแล้วนะ ตอนนี้ยังเด็กๆอยู่ <laughs> ก็รอให้น้องโตก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยสร้าง part ไม่ใช่ part สี่ซีรีส์เรื่องใหม่ขึ้นมานะคะ อืม น้องจะหลับแล้ว เดี๋ยวให้กินนมก่อน ที่น้องเขานะคะ ผมสีน้ำตาลก็เพราะว่าพลอยนะคะ ผมออกสีน้ำตาลดำๆนะ ก็เลยให้สีน้ำตาลไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องวางน้องลงก่อนน่ะ วางไว้ในห้องนอนของบาร์บี้ เอ้ย ไม่ใช่บาร์บี้สิ สเตซี่ แล้วก็เซบบี้ก่อนนะคะ วางลงเนาะ แล้วตอนนี้เนี่ย สเตซี่ เหม็น ใกล้จะเหม็นแล้ว เดี๋ยวเราให้น้องไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ อย่ากัดนิ้วสิ พลอยนี่ดื้อมากเลยเนาะ เพิ่งคลอดเองอะร้องไห้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาน้องนะคะ ไปอาบน้ำกัน เด็กทารกนะคะ อาบได้แค่อ่างแบบนี้นะ พาน้องไปอาบน้ำ แล้วเซบี้ เซบี้อยู่ไหน เซบี้อยู่ข้างล่างนะคะ มานั่งพร้อมหน้าพร้อมตาเลย เดี๋ยวเราให้เซบี้ทำอาหาร ไม่ได้สิ เซบี้ยังทำอาหารได้ไม่เยอะ เดี๋ยวให้เซบี้ทำเค้กนะคะ part นี้ก็เดี๋ยวให้พลอยนะคะ โตด้วยเลยเนาะ เพราะว่าเราจะได้เริ่มซีรีส์ใหม่ง่ายๆ เซบบี้นี่หน้าเหมือนเคนมากเลยอะ แฝดเลยนะคะ ไฮไฟว์หน่อย อืม เดี๋ยวให้เซบบี้นะคะ มาเล่นคอมดีกว่า เซบบี้ยังไม่มีงานทำเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ใช่ จริงด้วยเซบบี้ยังไม่มีงานทำ เดี๋ยวให้เซบบี้นะคะ มาหางานก่อน เอ๊ะ ไหนๆฉันก็มีลูกแล้ว ค่าใช้จ่ายก็คงเยอะน่าดู ฉันต้องหางานทำแล้วล่ะ อืม ว่าแต่งานเยอะแยะเลย จะทำอะไรดีนะ เรามาดูงานที่เราจะให้เซบบี้ทำดีกว่านะคะ ให้เป็นอะไรดีอะ เป็นครู นักวิทยาศาสตร์นะคะ ดนตรีอันนี้ซ้ำกับบาร์บี้เนาะ แล้วก็เหมือนคนขายบ้านอะ แล้วก็ เหมือนนักข่าวนะคะ นักดับเพลิง นักวาดรูป แล้วก็ครูสอน เต้นนะคะ ตำรวจ หมอ แล้วก็หนัง เฮ้ย เดี๋ยว เราอยากให้เซบบี้ popular หน่อย เพราะฉะนั้นเราจะ เลือก อืม movie studio นะคะ ให้เซบบี้ โอเค get job ตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยให้สเตซี่ <laughs> สเตซี่ สเตซี่ก็ยังไม่มีงานเนาะ แต่ว่าสเตซี่ไม่ต้องทำงานนะคะ ให้เลี้ยงพลอยเนี่ยแหละ นี่ไงพลอยเลือกความถนัดของเซบี้นะคะ ให้เป็นสปอร์ต เวลาทำอะไรเสร็จเนี่ยเนาะ เขาก็จะถือไม้แบบนี้มัน เพราะว่ามันดูตลกอะ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาลูกไปเข้านอนนะคะ ก็คือพลอยนั่นเอง ลงมาข้างล่างก่อน ต้องให้คุยกับเซบี้นะคะ นี่ที่รัก ผมมีข่าวดีมาบอก ผมได้งานทำแล้วนะ ผมว่าผมจะเริ่มทำวันนี้แหละ ดีมากเลยค่ะที่รัก คุณก็เลี้ยงลูกไปนะ เดี๋ยวผมจะไปทำงาน ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะให้น้องเขาพักผ่อนดีกว่า อืม เอา มากล่อมให้หลับ แล้วเราก็จะให้คนอื่นนะคะกลับบ้าน โอเคค่ะ ก็มีน้องนะคะ ถ้าไม่ใช่น้องสิ เพื่อนๆ เพื่อนๆหลายคนนะคะ ถามมาว่า ปรับอากาศให้เป็นหิมะยังไงนะคะ ก็คือต้องมีตัวปรับอากาศตัวนี้นะคะ ต้องผ่าน quest อวกาศก่อนนะ ถึงจะมีตัวนี้นะคะ พอเราได้มาใช่ไหม เดี๋ยวสาธิตให้ดู อ่า เอาไว้ ตรงนี้แล้วกันค่ะ หนึ่งบ้านนะคะ จะมีได้แค่เครื่องเดียวเท่านั้นเนาะ กดเข้ามานะคะ ถ้าเราอยากจะให้มันเป็นตอนกลางคืน เราก็กดตัวนี้ แต่ถ้าอยากให้เป็นแบบเปลี่ยนจากตอนกลางคืนเป็นตอนเช้านะคะ ก็กดตัวนี้นะ อันนี้คือ random นะคะ ก็คือสุ่ม อันนี้คือสุ่มนะ อันนี้ก็คือ หิมะตกนะคะ ถ้ากดก็จะเป็นหิมะ อันนี้ก็คือ อืม ฝนตกค่ะ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวพลอยจะตั้งไว้อย่างเงี้ยแหละ เผื่อเราอยากจะให้มันยังไงอะ ลูกรัก พอยังไม่มีห้องให้พลอยนอนนะคะ เพราะว่ายังเด็กอยู่อะ แล้วก็เพิ่งซื้อบ้านไม่รู้ว่า พื้นที่เนี่ยจะไว้ตรงไหนดีเนาะ ก็รอให้น้องเขาโตจะได้ปรับเปลี่ยนห้องเลย โอเคค่ะ ให้ไปนอนแล้ว น้องนอนแล้ว เดี๋ยวเราจะให้บาร์บี้ บา เอ้ย ไม่ใช่บาร์บี้ เดี๋ยวเรา ให้สเตซี่นะคะ ไป ฝึกเย็บผ้าเนาะ จะได้เย็บเสื้อผ้าให้ พลอยใส่ จริงๆมันเย็บไม่ได้หรอก แต่ว่า สมมุติเฉยๆ น่ามีหมาด้วย มาจากไหนวะเนี่ย ก็เลี้ยงไว้ สงสัยติดมากับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เซบบี้นะคะ ไปทำงานเลยเนาะ นี่ชุดเวลาไปทำงานนะคะ แบบฟอร์ม เราไปดูที่ทำงานของเซบบี้กันดีกว่าค่ะ ก็คือแบบไม่ได้ทำอะไรมากนะ ไม่ได้แบบคัดตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไปทำความสะอาดไปช่วยอะไรเขาเฉยๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่มาถึงแล้วค่ะ